ขณะนี้ถึงหน้าถ้ำพญานครเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อย
เจริญพรครับ
แต่ระวังลื่นนิดหนึ่ง
ระหว่างมืด
รองเท้าไม่ค่อยดีด้วย
กระโดดหลงเลยสิ โดด
นี่ครับทางลงถ้ำพญานคร ตอนนี้ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อย บรรยากาศลงถ้ำ
Że iPhone to ma wszyscy, każdy. จะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ใช่ไหม
นี่บรรยากาศหน้าถ้ำ อันนี้คือบันไดลง คือเข้าไปที่ พระตำหนักถ้ำพญานคร เป็นพระที่นั่งของรัชกาลที่ 5 ไหม
ใช่ใช่ มา เดี๋ยวพ่อเอากงกระผายย่นระยะทาง ข้างหน้าน้ำตกแห้ง ไม่ใช่ เป็นน้ำตกไอ้หินย้อยเมื่อก่อนมีน้ำเยอะ
นี่ครับตอนนี้ก็เป็นหินย้อยนะครับ ตอนนี้ ฝนไม่ค่อยได้ตกปกติถ้าเป็นช่วงหน้าฝน น้ำก็ย้อยตามหินตัวนี้นะครับข้างหน้า Very hot. Where I come from?
Australia.
Australia.
Yes.
นี่ ครับบรรยากาศ ทางลงถ้ำพญานคร
ชม
พี่หนูว่าทำอะไร พี่หนูลงทางลัดเลย Come on come on come on Thank you thank you
Rozgrzał ludzi.
Impreza. A tu?
Wszyscy się bawili. Calutki wieczór, całą noc.
No.
Poloneza pierwszy raz tańczyłem nawet
นี่ครับบรรยากาศกำลังลงถ้ำ ตอนนี้ถึงหน้าถ้ำเรียบร้อยกำลังลง ในถ้ำพญานคร เข้ามาในบรรยากาศนี้ก็ ลมเย็นดี ไม่ร้อนเท่าไหร่ เพราะว่า
Patrzę, za co były zwroty, mówię za to, za to, za to, zajebiście, mam to wpisane. Daję, oni ni chuja, tylko za pierwsze. Mówię.
นี่ครับบรรยากาศนะครับ แต่ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึงตำหนัก ยังไม่ถึงพระตำหนักพญานคร อันนี้เราอยู่ในถ้ำอยู่ นี่นะครับอีกนิดนึงนะครับนั่น
ตอนถามถึงก็ว่าหน่อยเดียว ขาตั้ง
สวยครับบรรยากาศ สวยนะครับบรรยากาศข้างบน
เหมือนจอซิตี้
ดูเท้าไฟดิ
ไม่เอาอะไรเลย
อันนี้จุดรวมพล Hello thank you thank you where I come from?
America. Scotland. All over. All over.
อ๋อ yeah
Nice to meet you.
Thank you thank you สาธุ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับนี่แหละ ข้างหน้าเราก็คือพระตำหนักของรัชกาลที่5คือ ที่ท่องเที่ยวอันศักดิ์สิทธิ์แห่ง ถ้ำพญานคร ระหว่าง ประจวบกับ300ยอดหัวหิน นะครับ Thank you thank you สาธุ สาธุ thank you นี่นะครับ บรรยากาศล้อมรอบ นี่ครับบรรย